ปวดหัวมากนะปวดปวดหัวปวดหัวมาก สงสารจังเลยหลวงพ่อก็สงสารสงสารจังเลยเนี่ย ทีนี้มันเป็นวิบากกรรมนะลูกนะมันเป็นวิบากกรรม เราทำมานะไม่ใช่ใครทำมาให้แต่ว่าทำมา คือมีอยู่ชาติหนึ่งนั่นน่ะ เป็นผู้ปกครองแคว้นแคว้นหนึ่ง
อ๋อ
แคว้นก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอก นักปกครองเนี่ย มันก็ต้องปกครองนะ ลงโทษ คนที่กระทำผิดเพื่อรักษาความสงบของบ้านเมือง
ครับ
แต่บางทีก็ผู้ต้องสงสัย ยังอยู่ในระดับต้องสงสัยว่ากระทำความผิด ก็จะไปเค้น
อ๋อ
ให้เขารับ ก็จะมีวิธีเค้นแบบโบราณ
อ๋อ
คือเอาเชือกขันชนะที่หัว
อ๋อ
ขัน
ว้า
พอปวดหัวมากๆเข้าก็ จะได้รับมาทำหรือไม่ทำ
อ๋อ
บางบางทีก็ถูกคนที่ทำผิด
ครับ
บางทีก็ไม่ถูก
อ๋อ
ก็ตายก็มีไม่ตายก็มี
ครับ
เนี่ยมันเป็นวิบาก
อ๋อ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเกิดในตระกูลผู้ปกครองกรรมนี้แหละ มันตามมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องนั่งสมาธิต่อนะลูกนะนั่งไปเรื่อยๆเถอะ
ครับ
นั่งไป บุญก็ทำไป
ครับ
แล้วก็ พอก่อนจะเลิกนั่งก็นึกอุทิศบุญกุศลไปให้คู่กรรมเขานะ
อ๋อ
คู่กรรมไปอยู่ภพภูมิไหนก็นึกไปเรื่อยๆจะได้เป็นอโหสิกรรมกันไปทำบ่อยๆนะลูกนะ
ครับ ครับ
ถึงหมู่คณะช้าในวัยสี่สิบปี
อ๋อ
เป็นวิบากกรรมเก่าของผมหรือยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้